แม่ดูทองซับมาเล่นกับหลานๆค่ะ สามสาวของเรา มาผูกสัมพันธ์กับพี่ทองซับ พาพี่ทองซับเล่นเหรอลูก พี่ทองซับเล่นแบบนี้นะ เข้าไปในอุโมงค์นะพี่ทองซับนะ วิ่งเข้าช่องโน้นช่องนี้ได้เลยนะ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวหนูพาเล่น เดี๋ยวหนูพาเล่น พอดีวันนี้แม่ ปล่อยทองซับออกมาเดินเล่นค่ะ แต่ก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ พอดีแม่กับพ่ออยู่ก็เลยช่วยกันเอาน้องออกมา ดูว่าน้องจะเข้ากับ พี่ๆน้องๆได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ทองซับเองก็คงต้องมาอยู่บ้านแม่กิ่งถาวรแล้วค่ะ คงมาเป็นครอบครัวตระกูลทองอีกคนหนึ่ง ฝากเนื้อฝากตัวได้นะนะครับ นะลูกนะ ทองซับฝากเนื้อฝากตัวกับ เอฟ ซี ด้วยครับ ผมมาขอเป็นสมาชิกครอบครัวตระกูลทองอีกคนนะครับ เขาก็จะดูดูไม่ค่อยก้าวร้าวค่ะ ก็จะดูเข้าเล่นกับเด็กๆได้อยู่ สามสาวของเราวันนี้ปลอกคอสีสวยนะลูก หืม พอดีวันนี้แม่กิ่งลองใส่ปลอกคอให้น้องดู แรกๆก็ไม่ชินค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มชินละ แรกๆก็ใส่แล้วกระโดดโลดเต้น พาพี่ทองซับเล่นลูก พาพี่ทองซับเล่น พอดีวันนี้ถอดแม่กิ่งถอดท่อออกให้น้องค่ะ ให้น้องฉี่เอง แต่ก็ยังต้องไปหาหมอทุกวันอยู่ค่ะ ไปให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังแล้วก็ไปฉีดยา ยังต้องรักษาไตของน้องอยู่ เพราะว่าค่าไตของน้องยังสูงอยู่ อีกหนึ่งชีวิตที่เราก็ต้องดูแลกันต่อไปค่ะ เพราะว่า เพื่อที่ว่าน้องจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น น้องมีความน่ารักค่ะ คุยก็เก่ง คุยเก่งมาก นี่ขนาดเพิ่งได้ออกมาอยู่กับน้องๆนะคะเนี่ย ถ้าทางจะเข้ากับทองมั่นทองจันทองหยดได้ดีใช่ไหมลูกซับ นี่ค่ะเด็กๆ มีความน่ารักมากมาย
ทำไม
เรามาดูกัน คน คน คนป่วยแข็งพอแข็งแรงขึ้น ขึ้นเกาะหลังพ่อเลยค่ะ
มานี่สิ จับ
ทุกครับกะลูก ทับทุกครับ ซับทุกครับติดทุเอียก่อน ดูเขาคงสำรวจอะค่ะ